อย่างแรกคือรู้สึกตัว ความรู้เนื้อรู้ตัว พอรู้ตัวได้เราก็จะฝึกเห็นสภาวะ อย่างเรานั่งอยู่ มันใจมันคิด มันไม่รู้ตัว หรือว่าร่างกายมันนั่งอยู่ เราลืมตัวไปว่าเรานั่งอยู่ การรู้ตัวไม่ใช่การคอยอยู่กับมันตลอดเวลา ความรู้ตัวที่เป็นธรรมชาติ มันจะรู้ขึ้นมาเป็นขณะ ไม่ใช่นั่งคุมความรู้สึกตัวไว้ อันนี้ก็ไม่ใช่ แต่มันจะอยู่โดยธรรมชาติอย่างที่เราขยับมันรู้สึกตัวขึ้นมาได้ นี่เป็นธรรมชาติที่มีอยู่ในชีวิตเราอยู่แล้ว เวลาที่เราอยู่ใน ชีวิตประจำวัน เราขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว ก้มเงย หันซ้ายแลขวา ลุกนั่งยืน หรือว่าเดิน มันเป็น กิจวัตรที่มีอยู่ในชีวิตเราอยู่แล้ว อย่างนี้เราพยัก มันก็แค่รู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมาว่าร่างกายมันขยับ เสร็จแล้วมันก็รู้ทีเดียว มันก็จะเปลี่ยนไปที่ใหม่ โดยธรรมชาติของมัน เราไม่ต้องไปเปลี่ยนให้มัน คือความรู้สึกตัวที่เป็นธรรมชาติมันจะเกิดเป็นจุดๆ แล้วแต่มันจะเกิดขึ้นตรงไหน บางครั้งรู้สึกได้ว่าได้ยินเสียง บางครั้งรู้สึกได้ที่ร่างกายเป็นขณะ เป็นขณะใหม่ที่ร่างกายมันขยับ แล้วรู้สึกตัวขึ้นมาได้ บางครั้งรู้สึกขึ้นมาได้ว่าใจมันคิด หรือว่ารู้สึกขึ้นมาได้ว่าร่างกายมันหันไป ทางซ้าย หันไปทางขวา หรือว่ารู้สึกได้ตอนเราก้มเราเงย มันรู้สึกเป็นขณะขณะ เป็นจุดๆ โดยธรรมชาติของมันเอง โดยที่เราไม่ได้จัด ความรู้สึกตัวเอาไว้ก่อน เราไม่ได้จัดแจงเอาไว้ก่อน เราขยับแล้วมันรู้ตัวขึ้นมาได้ เสร็จแล้วมันก็รู้ทีเดียว ตัวนี้คือการรู้ตัวอย่างเป็นธรรมชาติ อย่างเรา จะกินกาแฟอย่างนี้เราก็ขยับอยู่โดยธรรมดา เราก้มเราเงยเราชงกาแฟ เราไม่ได้มีเจตนาว่า จะฝึกความรู้ตัวอะไร
อืม
เราไม่ได้มีความพยายามด้วย แต่แค่ว่าเราจะกินกาแฟ แต่พอเราขยับแล้วมันรู้สึกตัวโดยธรรมชาติ อันนี้ ฝึกอันนี้ก่อน เนี่ยอย่างเราขยับเอ๊ะเนี่ยมันมาละ ความรู้สึกตัวโดยธรรมชาติ มันเกิดขึ้นที่ตัวเราแล้ว มันเป็นความรู้เนื้อรู้ตัวโดยธรรมดา ความรู้ตัวเกิดขึ้น เวลาเราไม่รู้ตัวมันก็จะไปที่อื่น อย่างเราจับอันนี้อยู่มันก็อาจจะใจจะไปอยู่กรุงเทพแล้วอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าอยู่กับตัวเองมันรู้สึกอยู่ ในปัจจุบันเท่านั้นเอง ไม่เป็นไรไว้ตรงนี้ คือมันเป็นเรื่องเรียบง่าย ที่ไม่ต้องไปคิดมาก เห็นไหมเราขยับคลิกหนึ่งเราก็รู้ตัวขึ้นมาได้ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน มันเป็นธรรมดา ทำอะไรก็ตามอยู่ในชีวิตเรา เราไม่ได้พยายามแม้แต่นิดเดียวเลย แต่พอเราเข้าใจว่ามันรู้ตัวยังไง มันก็จะเกิดรู้ตัวบ่อยๆ ขึ้นมาโดยธรรมชาติ เพราะว่าความรู้ตัวนี้มันเป็นพื้นฐานธรรมดาเลย พื้นฐานที่เป็นธรรมดาที่สุดของชีวิตคน มันอยู่กับตัวเรามาตั้งแต่เกิด แต่พอเราสนใจอะไร มันจะลืมตัวเอง อันนี้แหละที่เราจะฝึกขึ้นมาว่า ให้ทวนกลับมา ลืมตัวเองได้ แต่ขณะต่อมา ฝึกทวนกลับมา ทวนกลับมารู้ตัว ความรู้สึกตัวก็จะเกิดขึ้นทันที โดยที่ไม่มีเงื่อนไขว่าจะต้องรออะไร มันจะกลับมาที่ตัวเองทันทีเลย แต่พอมันไปมันก็จะแวบไปทันทีเหมือนกัน เราก็ฝึกรู้สึกตัวใหม่ ก็ฝึกรู้สึกตัวขึ้นมาใหม่ว่า ตะกี้ใจมันแวบไปที่อื่น พอมันกลับมาที่ตัวเองมันก็แวบกลับมารู้สึกขึ้นมาได้ บางทีรู้สึกได้ว่าเรากำลังหายใจ บางทีมันรู้สึกขึ้นมาได้ว่าเราขยับ ใจมันคิดไปปุ๊บ แต่พอรู้สึกตัวขึ้นมาได้ มันกลับมาปั๊บที่ตัวเรา มันกลับมาที่ตัวเอง แล้วก็มาทันทีด้วย แล้วเราฝึกอยู่เนืองๆจนชำนาญ พอชำนาญแล้วมันก็จะรู้ตัวขึ้นมาบ่อยๆ โดยที่เราไม่ได้เจตนาที่จะรู้ นักฝึกภาวนาใหม่ๆ มันจะตั้งใจแรงไป มันต้องตั้งใจแรงไปนี่ให้ทิ้งไปก่อน ให้คลายออกก่อน มันง่ายแล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆ แล้วก็จะพบกับความสำเร็จ เร็ว แต่ถ้าเราตั้งใจแรงไปแล้วตั้งมันไว้ ตั้งความรู้สึกตัวเอาไว้ก่อนนี้ อันนี้มันจะช้าให้เราทิ้งมันไปก่อน
อืม
ใจความก็คือว่าเป็นธรรมชาติกับตัวเองที่สุด อย่าให้การฝึกหรือว่าการตั้งใจแรงเกินไปนี่มันมาขวางความเป็นธรรมชาติอันนั้น ให้ทิ้งมันไปนะ แล้วก็เวลาที่เราขยับเขยื้อนอยู่ในชีวิตประจำวัน นั่นแหละคือเวลาที่เราจะฝึกรู้ตัวไป รู้ตัวไปด้วยในขณะทำงาน ในขณะที่เรากลับมาที่บ้าน อยู่กับครอบครัวหรือว่ากำลังเดินทางอย่างนี้ กำลังไปทานอาหาร เราก็จะมีความรู้ตัวอยู่เนืองๆ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่กับคนอื่น อยู่กับคนอื่น อยู่กับเพื่อนร่วมงานในที่ทำงาน ก็ไม่มีปัญหาอะไร เราก็จะมีความรู้ตัวอยู่ของเรา
อืม
ค่อยๆรู้ตัวอยู่เนืองๆ พอเรารู้ตัวได้แล้ว อย่างใจมันคิดอย่างเงี้ย เราจะเริ่มเห็นว่าใจมันคิด อันนี้จะฝึกการเห็นสภาวะที่ใจมันคิดไปเนี่ย อันนี้แหละคือสภาวะ สภาวะคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาในใจเรา อย่างร่างกายขยับ มันเป็นเงา เป็นล่างๆเงาๆ มันก็คือสภาวะเหมือนกัน อันนี้เรียกว่าสภาวะของรูป แต่สภาวะของนามนี่มันเป็นฝ่ายนามธรรม อย่างกำลังคิดอย่างเงี้ย กำลังคิดใจมันเกิดการคิด มันก็เกิดสภาวะ แต่มันเป็นฝ่ายนามธรรม เมื่อฝ่ายนามธรรมเกิด เราก็เห็นสภาวะมัน ว่ามันมีอาการคิดก็พอ แต่ไม่ต้องไปแจกแจงมันนะ แค่เห็นว่ามันคิดก็พอ ก็เข้าใจว่ามันเป็นฝ่ายนามธรรม มันทำงานแล้ว ก็พอแล้ว มีการเห็นเกิดขึ้นก็พอแล้ว
อืม
แต่พอฝ่ายรูปขยับ มีการเห็นสภาวะว่ารูปมันขยับ อันนี้เราเริ่มมีการเห็นรูป รูปมันขยับ แล้วรูปมันก็เปลี่ยนรูป อย่างรูปที่กระพริบตา กับรูปที่กลืนน้ำลาย รูปที่ขยับปาก รูปที่ใบหน้าขยับ กับกระพริบตาใช่ไหม
ค่ะ
หรือว่าหายใจอย่างนี้ เป็นคนละรูป รูปเกิดแล้วดับ รูปก็เป็นคนละรูป สภาวะที่เป็นรูปก็ถูกเห็น ได้ว่ามันมีการเกิดแล้วดับ
อืม
นะ สภาวะของนามอย่างเงี้ย นามมันเกิด เห็นไหมเวลาคิดไปแล้วมันก็ดับไปแล้ว นั่นแหละคือเราเริ่มเห็นแล้วว่านามมันเกิดแล้วก็ดับ รูปเกิดแล้วก็ดับ อย่างรูปที่หลับตาลงกับรูปที่ขยับหน้าเป็นคนละรูป นี่แหละคือการเกิดดับของรูป ตัวเราเหมือนอยู่ในหนังโฆษณา มันเป็นช็อตช็อตช็อตสั้นๆ แต่พอมาเห็นความจริงของรูปแล้ว มันเล็กกว่านั้นอีก ช็อตที่มันเกิดแล้วดับนะมันเล็กลงกว่าในโฆษณามากนะ มันจะแวบเดียวแล้วก็เห็นแล้วว่ารูปเกิดแล้วดับ นามก็เกิดมาแวบเดียวแล้วก็ดับ อันนี้คือสติทำงานแล้ว สติเริ่มทำงานมันเกิดตัวเห็นขึ้นมา มันเห็นได้ว่านามเกิดแล้วก็ดับ รูปเกิดแล้วก็ดับ ทีนี้พอเราย้อนกลับมา เราเริ่มต้นที่ความรู้ตัวก่อน เราเลยเห็นสภาวะแบบนี้ได้
อืม
นะ ถ้าเราขาดความรู้ตัวมันก็จะไม่เห็นสภาวะไปด้วยกัน นั้นจุดเริ่มต้นของเราก็เลย ง่ายนิดเดียวคือมารู้จักความรู้ตัว อย่างนี้เราขยับเห็นไหมมันเกิดความรู้ตัว เมื่อเรารู้ตัวได้เราก็จะเห็นสภาวะได้ มันเป็นทางที่เรียบง่ายมาก เรียบง่ายแล้วก็สบายๆไม่ได้อะไรมาก นะมันก็ฝึกไปธรรมดานี้ มันจะพัฒนาไปเอง มันจะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ พอมันพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆได้ แล้วก็จะเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเองว่ามันเปลี่ยนไปยังไงบ้าง เราจะเริ่มสังเกตที่กายที่ใจเราว่ามันเปลี่ยนแปลงยังไงไปบ้าง นะ อย่างเรายิ้มอย่างเงี้ย ใบหน้ามันยิ้ม มันเกิดความรู้ตัวขึ้นมาว่าใบหน้ามันขยับ นะหรือว่าใจมันเกิดความรู้สึกขึ้นมา
อืม
นะมันมีการเห็นสภาวะว่ามีความรู้สึกเกิดที่ใจ บางครั้งบางวันความรู้สึกดีนะบางวันก็รู้สึกไม่ดี บางวันรู้สึกมีกำลังใจมีความหวัง บางวันรู้สึกหดหู่ห่อเหี่ยว เราฝึกเห็นความรู้สึก แล้วก็ฝึกเห็นด้วยว่า บางเช้าเราตื่นมาเนี่ยรู้สึกมีกำลังมาก สดชื่นตื่นมีพลัง บางวันรู้สึกเหนื่อยเกินไป แล้วก็สังเกตว่ามันเป็นใจไหม เป็นอาการที่ใจหรือว่าเป็นที่ร่างกาย ถ้าเป็นอาการที่ใจให้เราเห็นเลยว่ามันมีสภาวะเกิดที่ใจ บางทีร่างกายไม่ได้เหนื่อย แต่ใจมันเกิดเหนื่อย มันเหนื่อย มันซึมเศร้าหรือว่ามันคิดมากอย่างนี้เห็นที่ใจว่ามีสภาวะ
อืม
นะ เห็นความรู้สึกเหล่านี้ บางวันดีใจ มีเรื่องดีใจเกิดขึ้นแล้วใจก็ดีใจ ฝึกเห็นความรู้สึกว่าใจมันดีใจ บางวันรู้สึกไม่ดีใจเสียใจอย่างนี้ก็ฝึกเห็นความรู้สึกเสียใจ หรือบางขณะเรานั่งอยู่ใจเราตื่นวาบขึ้นมา มีความสว่าง บางครั้งหดหู่ลง อันนี้ฝึกเห็นความรู้สึก ฝึกเห็นสภาวะเหล่านี้ แล้วเราก็อยู่กับความรู้เนื้อรู้ตัว เป็นพื้นฐานเอาไว้ เป็นพื้นเอาไว้ เหมือนในงานศิลปะมันมี background
อืม
ความรู้สึกตัวนะคือ background ที่จะอยู่กับ ตัวเราอยู่เนืองๆ แล้วก็จะทำให้เราเริ่มเห็นสภาวะ นะการเห็นสภาวะ ทั้งนามธรรมที่เกิดขึ้นสักครู่นี้ ทั้งรูปธรรมที่เกิดขึ้นสักครู่นี้ นะมันเหมือน foreground กับ middle ground
อืม
ที่เราจะเห็นขึ้นมาเด่นขึ้นมา เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะต้องมีส่วนที่เป็นแบ็กกราวด์ติดตามอยู่เนืองๆเราก็จะเริ่มเห็นว่าอ๋อมันมีตัวเห็นนะมันเกิดการแยกกัน มันมีการแยกกันมันเป็นคนละส่วนกัน มันอยู่ด้วยกันแต่ถูกจัดวางอยู่เป็นส่วนๆโดยธรรมชาติ คือมันเกิดการแยกขึ้นมาที่ ตัวที่เห็นกับตัวที่ถูกเห็น มันเกิดการแยกเป็นคนละส่วน คือมันเกิดการแยกขันธ์ นะมันมีตัวถูกเห็นกับตัวที่ไปเห็น อย่างเราขยับขึ้นมาเห็นไหมมันมีสองส่วน
อืม
ตัวถูกเห็นมันเป็นก้อนๆ เป็นร่างกายเป็นรูป ตัวเห็นมันเป็นความรู้สึกเป็นตัวรู้ ที่มันรู้ขึ้นมาได้ว่ารูปมันถูกเห็น อย่างที่นามมันเคลื่อนไหวเนี่ยนามมันถูกเห็น นะพอเราเห็นอย่างนี้แล้วมันเกิดการแยกกันเป็นส่วนๆแล้วมันก็ขาด แต่ละส่วนขาดเป็นช่วงๆ แล้วมีตัวรู้อยู่ การเกิดแบบนี้ขึ้นมาคือการฝึกตัวเห็นขึ้นมาแล้วมาเห็นสภาวะ สภาวะของรูปเกิดแล้วดับ สภาวะของนามเกิดแล้วดับ นี่อย่างนี้หลงไปมันจมลงไปมันไม่เห็นตอนนี้
อืม
เราก็รู้ว่า อาการไม่เห็นก็คือสภาวะ อาการที่จมลงไปไม่มีตัวเห็นก็คือสภาวะ พอเห็นแล้วมันถอยออกมามันโล่งขึ้นทีหนึ่งนั่นก็คือสภาวะเหมือนกัน แต่เรียกว่ากุศล สักครู่นี้เป็นอกุศลที่มันหลงไปแล้วมันจมลงไปเป็นอกุศล ที่รู้ขึ้นมาเป็นกุศล อย่างนี้นะ เห็นไหมว่ากุศลเกิดแล้วก็ดับไป หายไปแล้ว
อืม
และอกุศลเกิดแล้วก็ดับไปมันหายไปแล้ว นะมันเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับไปเป็นปัจจุบันแต่ละขณะ นี่เรียกว่ารู้ปัจจุบันเป็นละ รู้จักปัจจุบันที่กุศลเกิดแล้วดับไป นะเกิดขึ้นมาในปัจจุบันแล้วก็ดับไปแล้ว อกุศลเกิดขึ้นมาในปัจจุบันแล้วก็ดับไปแล้ว อย่างนี้นะที่เราฝึกการเห็นขึ้นมาเป็นตัวเห็น นะเป็นตัวเห็นว่ารูปนามเกิดแล้วดับ นะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายกุศลหรืออกุศล ก็เกิดแล้วก็ดับมีตัวเห็นอยู่ ใจอย่างนี้เป็นอกุศลเห็นไหมเป็นอกุศล
อืม
เป็นลักษณะอย่างนี้ที่รู้ขึ้นมาเป็นกุศล เห็นไหมมันเกิดแล้วดับไป อย่างนี้เป็นอกุศลนะ
โอ้
ทีนี้เราไม่ต้องกลัวมัน ไม่ต้องกลัวแล้วไม่ต้องไป เหมือนเราเลี้ยงเด็กอ่ะ
อืม
เหมือนเราเลี้ยงเด็กเลี้ยงลูกหรือว่าน้องหรือว่าหลานก็ได้ บางครั้งเขาก็อยากจะเล่นอะไรของเขาอะ แต่เราไปคอยจ้องไปคอยดูเขามากไปอย่างนี้ เขาจะโวยวายหรือว่าแสดงความต่อต้าน นี่จิตก็คล้ายๆกัน จิตมันจะต่อต้าน เราให้เขาทำงาน ให้เขาเล่นของเขาแล้วเห็น แล้วเป็นแค่ผู้เห็นผู้สังเกตว่าเขาทำอะไรขึ้นมา มันเกิดอะไรขึ้นเขาทำอะไรขึ้นมาอย่างนี้ เราก็จะเห็นความจริงว่าจิตเนี่ยมันเปลี่ยนอยู่บ่อยๆ นะมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา มันแสดงความไม่เที่ยงอยู่บ่อยๆนะมันเกิดแล้วก็เปลี่ยนเห็นไหมมันเปลี่ยนไปหลายหลายดวงแล้ว หลายความรู้สึกหลายขณะที่มันเปลี่ยนไป นี่แหละเราจะค่อยๆเดินมาอย่างนี้ นะเหมือนผมเล่านำหน้าไปให้แล้วเราก็จะไปฝึกเองของเรา
อืม
ไปฝึกเองของเราในความรู้เหล่านี้ว่าแต่ละช่วงมันก็จะค่อยๆเดินเรียงตามกันมา เริ่มจากรู้ตัวเป็น รู้ตัวเป็นก่อนแล้วก็มารู้สภาวะ แล้วก็มาเห็นการเกิดดับของรูปธรรมของนามธรรม ในระหว่างนี้มันมีการแยกเห็นไหมครับที่หันไปก็รูปหนึ่งละ
อืม
หันมาอีกรูปหนึ่ง
อืม
เป็นการขาดจากกันคนละรูป เสร็จแล้วมันยังไม่แยกเท่าไหร่ มันยังไม่แยกถ้าจะมีแยกคือมันจะมีตัวเห็นกับตัวถูกเห็น นะวิธีฝึกดูตัวนี้ พอเราเกิดมุมมองแวบเดียวไม่ได้พยายามอะไรเลยแต่มันเป็นมุมมอง มุมมองที่เกิดความเข้าใจขึ้นมาในใจของเรา ว่ามันมีตัวถูกเห็นอย่างเนี้ยอย่างขยับมันรู้สึกได้ว่าร่างกายถูกเห็น แต่มันไม่ได้ถูกเรียกว่าร่างกายนะมันเป็นรูปบางอย่าง ไหวๆแล้วมันถูกเห็น มันถูกเห็นมันเป็นไหวๆแล้วมันถูกรู้สึกได้ว่ามันปรากฏไหวๆตัวที่รู้กับตัวถูกรู้มันเป็นคนละตัวกัน นี่แหละมันจะเริ่มแยกเห็นไหมครับมันเริ่มแยก พอเราคุยกันถึงตรงนี้มันมีการแยก นี่มันเริ่มแยกขันธ์ออกมา เป็นขันธ์ถูกรู้กับตัวที่ไปรู้ พอมันเริ่มแยกขึ้นมามันจะรู้สึกโปร่งๆโล่งๆขึ้นมาที่ใจ แต่เวลามันเข้าไปจับขันธ์เข้าไปจับก้อนรูปหรือว่าก้อนนามก็ตามนะ มันจะรู้สึกทึบๆและอึดอัด นี่เราก็รู้เฉยๆว่า มันเป็นอาการที่เข้าไปจับเราทึบๆอึดอัดไม่สบายก็รู
อืมอืม้
เฉยๆว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะเราแค่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น นะแค่สังเกตเห็นว่าอ๋อมันมีอาการนี้แล้วมันดับไปแล้วเห็นไหม พอมันดับไปแล้วเราก็เห็นว่ามันโล่งอ่ะมันโล่งแล้วมันก็ดับไปอีกแล้ว ความรู้สึกโล่งโปร่งก็ดับไปอีกแล้วความรู้สึกใหม่มาอีกเป็นสภาวะตัวใหม่ นี่เป็นการเห็นเกิดและดับของรูปธรรมของนามธรรม โดยที่มีตัวเห็นแยกออกมาต่างหาก นะมาเป็นตัวเห็นอยู่ นะไม่ยากใช่ไหม เรียบง่ายมากเลย <laughs> ไม่มีอะไรมาก ใจต้องสบายมากเลยนะใจสบายๆใจรีแลกซ์แล้วก็ค่อยๆเห็นไปอย่างนี้ ไม่ต้องไปคิดมากอะไรกับมัน แล้วก็เป็นธรรมดาธรรมดากับตัวเองนั่นแหละ
อืม
ไม่ว่าอยู่กับที่ทำงานหรือว่าเวลานั่งพักไม่ได้ทำงานนั่งพักเฉยๆ เราก็ดูตัวนี้ได้หรือว่าขยับทำงานไปมันก็จะเริ่มเห็นวับขึ้นมาเอง เวลาที่เราสบายใจอย่างนี้มันจะดูง่ายมากเลย
ใช่ค่ะ
<laughs>
อืม อาจารย์คะคือ เมื่อกี้มัน ระหว่างที่พูดกับอาจารย์เนี่ยมันเกิดอย่างที่อาจารย์บอกเยอะมากเลยอะ แต่ว่าพอบอกว่าพอไปจมแล้ว รู้สึกเหมือนว่าการหายใจ มันเหมือนมันช่วยหยุด ก็ช่วยได้บ้างไหมคะ
เราไม่ต้องหยุดมันนะ แต่เราหายใจได้ หมายถึงว่าในระหว่างที่เราเรียนเราก็จะเห็นสภาวะอย่างรวดเร็วรวดเร็วไปหมด แต่เวลาที่จะหายใจนี่หมายความว่า เป็นเวลาที่เราจะพักผ่อน อย่างเสร็จงานแล้ว กำลังจะนอนอย่างนี้หรือว่างแล้วเรานั่งหายใจหน่อย สวดมนต์ไหว้พระนั่งหายใจเล่นแล้วไม่ต้องไปบังคับตัวเองมากก็นั่งหายใจธรรมดานี่แหละ แล้วมันรู้สึกขึ้นมาได้หายใจแล้วรู้สึกตัวได้ว่าร่างกายมันหายใจ
อื
เหมือนกับที่เราขยับ
มอืม
แล้วเรารู้สึกตัวได้ว่าร่างกายมันขยับ นะก็ เราแค่เปลี่ยนจากการขยับมาเป็นการหายใจ มันก็รู้สึกได้ว่าร่างกายมันหายใจแล้วมีสติเกิด มีสติเกิดแล้วก็เกิดเห็นได้ว่าร่างกายเหมือนหุ่น เหมือนหุ่นเหมือนเป็นคนอื่นนั่งอยู่ มันหายใจเข้าหายใจออก มันเกิดการเห็นขึ้นมาได้ เมื่อเราฝึกเห็นมาอยู่ในชีวิตประจำวันแล้วการที่เรานั่งหายใจแล้วก็เห็นได้เหมือนกัน มันก็เป็นการเห็นคล้ายๆตัวเดียวกันนั่นแหละ
อืม
การเห็นแบบเดียวกัน เวลาที่เราทำงานมันเป็นการ เห็นอยู่ในชีวิตประจำวัน มันอาจจะเห็นได้บ้างไม่ได้บ้างเราไม่ต้องซีเรียสนะ แต่เวลาเรานั่งเล่นนั่งเล่นๆอย่างเงี้ยมันจะเห็นได้ง่ายขึ้น ส่วนใหญ่แล้วคนเขาจะไม่ได้สนใจอันนี้ แต่พอเราจะฝึก เป็นผู้มีสติอย่างนี้เราก็จะฝึก เห็นอาการว่าอ๋อเรานั่งอยู่รู้สึกตัวได้ว่าร่างกายมันนั่งอยู่ แล้วนั่งคุยกับคนอื่นแล้วก็คุยกับเขาปกติ
อืม
แต่มีความรู้สึกตัวเกิด ทวนกลับมาที่ตัวเอง นะกลับมารู้สึกตัวที่ตัวเอง เป็นอย่างนี้นะ แล้วที่ถามสักครู่นี้ถามว่าอะไรนะ เราจะหายใจขึ้นมาได้ไหม
ค่ะ
ได้ อย่างเราเห็นปุ๊บวับปุ๊บวับเร็วๆอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
เวลาเราหายใจมันก็จะเห็นได้เหมือนกัน แต่มันจะเป็นคนละขณะ เป็นคนละช็อต อย่างเห็นสภาวะไวๆปุ๊บแล้วกลับมาที่การหายใจเนี่ยก็เป็นอีกขณะสั้นๆ มันก็จะรู้สึกตัวขึ้นมาว่าร่างกายมันหายใจ แล้วก็จะไปเห็นว่าอ้าวใจคิดอีกแล้วอย่างนี้ มันจะ เกิดขึ้นเป็นจุดๆ ความรู้สึกตัวจะเกิดขึ้นเป็นจุดๆ เป็นขณะขณะ แล้วมันก็จะพลิกกลายเป็นการเห็น
อืม
การเห็นก็เหมือนกัน บางทีเห็นรูป บางทีเห็นนาม นะ มันมีตัวถูกเห็นกับตัวเห็น เท่านี้เอง ไม่ได้ยากซับซ้อนอะไรเลย เรียนหนังสือยากกว่านี้เยอะ
เออหนูต้องแยกอย่างที่อาจารย์บอกไหมคะว่าเป็นกุศลกับอกุศล หรือว่าก็แค่รู้ไปเฉย
อ๋อ เราก็แค่ฝึกบอกการรู้ของตัวเองอะ อย่างเราบอกเขาบอกตัวเองว่า อ๋อ มันเป็นลักษณะนี้เนาะ มันเป็นอกุศลเป็นแบบนี้ <laughs> อันนี้เป็นกุศลเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ เห็นสังเกตลักษณะมัน
ๆอื ม
มันก็จะอ๋อขึ้นมาในใจของเรานั่นแหละ เราก็จะรู้จักได้ว่าสภาวะมันเป็นยังไง
อืม
อย่างเป็นกุศลในใจมันรู้ มันตื่น มันโปร่ง มันโล่ง มันสว่าง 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 มันคล่องแคล่วนะ มันคล่องแคล่วในการงานทั้งหลาย แล้วมันตื่นโพลงขึ้นมาในขณะเดียวนั่นแหละ ขณะจิตเดียวนั้น เป็นกุศล
อืม
แต่เป็นอกุศลนี่มันมีลักษณะหนัก แน่น ทึบ หรือว่ามัวมัวซึมซึม อย่างเงี้ย เห็นไหม เป็นอกุศล รู้ๆเฉยๆว่าอกุศลเกิด เห็นไหม เปลี่ยนแป๊บเป็นกุศลทันที นั่นแหละ เห็นไหมครับว่ากุศลเกิดขึ้นมาแทนอกุศล อกุศลตะกี้ดับไปแล้ว กุศลเกิดมาแทน นี้เราไม่ต้องเข้าไปทำมันนะ
อืม
ปล่อยเลยว่าให้มันเกิดอย่างอิสระเลย
อื
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งกุศลหรืออกุศล
ม
เรามีหน้าที่เห็นก็พอ
อืม
มีหน้าที่เห็นว่าใจเขาทำงาน ใจเขาทำงานขึ้นมาแล้ว อย่างนี้อกุศลเห็นไหม แป๊บเดียวเป็นอกุศล แล้วก็กุศลก็เกิดมาแทนทันทีเลย จากการรู้สึกตัว
อืม
โดยที่เราไม่ได้ไปทำอะไรมันเลยนะ ไม่ได้ไปแตะตรงไหนเลย ปล่อยให้เขาทำงานอย่างอิสระ แล้วก็มีหน้าที่เห็นไป
อย่างเมื่อกี้คุยกับอาจารย์มันจะมีช่วงที่เป็นเหมือนปิติเกิดบ่อย มันจะเป็นเหมือน น้ำพุ ผุดแล้วมันก็เกิดความวาบวาบ
นั่นแหละคือเกิดจิตกุศล ตรงนั้นไม่ใช่ปิติ แต่เป็นภาวะของความตื่น เป็นจิตกุศลเกิดขึ้นมา จากการที่เราฝึกดูสภาวะ เวลาที่อกุศลเกิดแล้วก็มีกุศลเกิดขั้น ที่เห็นวาบวาบนั่นแหละ รู้สึกว่า
อ๋อ
จิตเกิดกุศลขึ้นมา พอจิตเห็นสภาวะกุศลก็จะเกิดตามมา นะเป็นผลของสติ สติเป็นตัวรู้ทันนะเวลาอกุศลเกิดเห็นไหมมันก็จะเป็นคนละลักษณะกัน มันจะตรงข้ามกันเลย เสร็จแล้วเราอย่าเอาฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
ไม่เอา
ไม่เอาฝั่งใดฝั่งหนึ่งเราทำหน้าที่เป็นผู้เห็นก็พอ กุศลเกิดก็เห็นอกุศลเกิดก็เห็น
อื
นะที่เห็นว่าตื่นขึ้นมาวาบวาบแต่ละครั้งนั่นแหละลักษณะจิตกุศล
ม มันบางทีมันไม่ได้หนูไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าเป็นจิตหรือเปล่าแต่มันเกิดตามส่วนต่างๆอย่างเนี้ยตอนนี้จะเป็นอย่างนี้บางทีขาบ้างจะแขน
นั่นแหละ นั่นแหละ
มันเป็นเหมือนน้ำพุอยู่ตามที่ต่างๆอะค่ะ
เนี่ยมันเกิดวาบวาบขึ้นมาแต่ละจุดนั่นแหละถูกแล้วให้เราฝึกรู้ตัวแบบนี้นะ ความรู้ตัวเกิดขึ้นทีละขณะ เกิดขึ้นทีละจุดโดยธรรมชาติของมัน
อืม
เมื่อมันทวนกลับมามารู้ตัวเองมันก็จะวาบขึ้นมาทีหนึ่ง พอหลงไปก็จะหายไปทีหนึ่งก็เห็นว่าอ๋อมันหายได้ด้วยมันกลับมาได้ด้วย มันกลับมาได้เอง อย่างนี้นะคือความตื่นมันเกิด ความตื่นมันวาบขึ้นมาเองที่จิต วาบขึ้นมาทีหนึ่งแล้วก็เห็นก็พอละ
อ๋อ
แล้วก็ฝึกสังเกตว่าจิตกุศลเป็นอย่างนี้นี่เอง เอาแล้วมันดับไปได้ด้วยเป็นอกุศลเห็นไหมสักครู่เป็นอกุศลมาแทน
อืมอืมใช่ค่ะ
ก็เห็นได้ว่าอ๋ออกุศลเกิดแล้วก็ดับเหมือนกันกุศลเกิดแล้วก็ดับเหมือนกัน
อืม